สวัสดีครับพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับในวันนี้ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพระพรให้กับพี่น้องทุกท่านในการทำงานตลอดทั้งวันนี้และพระวจนะของพระเจ้าที่จะหนุนจิตชูใจให้กับพี่น้องอยู่ในโยชูวาบทที่ห้า ชนชาติอิสราเอลตั้งค่ายอยู่ที่กิลกาล กิลกาลห่างจากเมืองเยริโคประมาณสามกิโลเมตร เมื่อกษัตริย์ทั้งหมดของคนอโมไรต์ซึ่งอยู่ฟากตะวันตกของแม่น้ำจอร์แดนและกษัตริย์ทั้งหมดของคนคานาอัน ได้ยินว่าพระเจ้าทรงบันดาลให้แม่น้ำจอร์แดนแห้งไปต่อหน้าต่อตาคนอิสราเอลและให้คนอิสราเอลข้ามฟากไปได้ คนอโมไรต์และคนคานาอันก็ใจเสียไม่มีกำลังใจในการเผชิญหน้ากับคนอิสราเอล ชาวคานาอันหวังว่าแม่น้ำจอร์แดนเนี่ยเป็นแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวจะช่วยถ่วงเวลาหรือทำให้คนอิสราเอลหมดกำลังใจในการเข้าสู่แผ่นดินคานาอัน แต่สิ่งที่เราได้เห็นก็คือเมื่อคนอิสราเอลเชื่อฟังซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าทุกการเผชิญพระเจ้าทรงสถิตอยู่และพระเจ้าทรงนำจากนั้น พระเจ้าก็ให้โยชูวาทำมีดจากหิน เพื่อให้คนอิสราเอลคนรุ่นใหม่ได้เข้าสุนัตเป็นครั้งที่สอง การเข้าสุนัตครั้งที่หนึ่งเกิดขึ้นในปฐมกาลบทที่สิบเจ็ดข้อที่สิบสองถึงสิบสาม ผู้ชายที่เกิดมาอายุแปดวันต้องเข้าพิธีสุนัตการเข้าพิธีสุนัตครั้งที่สองเกิดขึ้นที่กิลกาล พิธีเข้าสุนัตคืออะไรครับพิธีสุนัตคือการขลิบปลายอวัยวะเพศชายเป็นเครื่องหมายว่าคนอิสราเอลเป็นประชากรแห่งพันธสัญญาของพระเจ้า แต่เดิมเมื่อพระเจ้าทรงทำพันธสัญญากับอับราฮัมพระองค์ทรงกำหนดว่าผู้ชายทุกคนต้องเข้าพิธีนี้ตอนอายุแปดวันพิธีเข้าสุนัตของคนอิสราเอลเป็นเครื่องหมายของการติดตามพระเจ้าผู้ชายจะเข้าพิธีสุนัตได้แค่ครั้งเดียว แต่ในตอนนี้คนอิสราเอลผู้ชายเข้าสุนัตเป็นครั้งที่สองก็คือคนรุ่นใหม่ที่กำลังจะเข้าสู่แผ่นดินคานาอัน เพราะคนรุ่นใหม่ไม่เคยได้เข้าพิธีสุนัตนี้และพระเจ้าก็บัญชาให้โยชูวาให้ทำพิธีนี้กับคนอิสราเอลผู้ชายที่เป็นคนรุ่นใหม่ที่กำลังจะเข้าแผ่นดินแห่งพันธสัญญาก็คือคานาอันเมื่อพิธีเข้าสุนัตเสร็จแล้วก็มีพิธีปัสกา ปัสกาครั้งแรกเกิดขึ้นในอพยพบทที่สิบสองครั้งที่สองเกิดขึ้นที่ภูเขาซีนายในกันดารวิถีบทที่เก้าและครั้งที่สามเกิดขึ้นในโยชูวาบทที่ห้าข้อที่สิบถึงสิบสามการฉลองปัสกาเป็นการเตือนใจคนอิสราเอลให้นึกถึงการที่พระเจ้าทรงนำพวกเขาออกมาจากอียิปต์ด้วยฤทธิ์อำนาจ และความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าณที่นั่นคนอิสราเอลก็ไม่ได้รับประทานมานาอีกต่อไป ในปีนั้นคนอิสราเอลก็รับประทานผลจากแผ่นดินคานาอัน ขณะที่โยชูวาเงยหน้าดูเมืองเยริโคมีชายคนหนึ่งชักดาบออกมายืนอยู่ตรงหน้าท่าน โยชูวาก็เข้าไปหาชายคนนั้นแล้วถามว่าท่านอยู่ฝ่ายเราหรืออยู่ฝ่ายศัตรูผู้นั้นตอบว่าไม่ใช่ เรามาในฐานะจอมทัพของพระเจ้าโยชูวาก็กราบลงถึงดินนมัสการแล้วถามว่า นายของข้าพเจ้าท่านจะให้ผู้รับใช้ของท่านทำอะไร จอมทัพของพระเจ้าจึงสั่งให้โยชูวาว่า ถอดรองเท้าออกจากเท้าของท่านเสีย เพราะที่ท่านยืนอยู่นั้นเป็นที่ศักดิ์สิทธิ์ โยชูวาก็ทำตาม ท่าทีของโยชูวาก็คือเชื่อฟังและทำตาม พระเจ้าไม่เคยทอดทิ้งประชากรของพระองค์ทุกสถานการณ์พระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยเสมอและพระเจ้าทรงนำตลอดจนไปพบกับสิ่งที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้นั่นก็คือแผ่นดินแห่งพันธสัญญา ก็คือคานาอันเป็นดินแดนที่มีความอุดมสมบูรณ์อย่างมาก พี่น้องที่รักครับเมื่อเราเชื่อฟัง ซื่อสัตย์ และทำตาม พระเจ้าจัดเตรียมสิ่งที่ดีที่สุดไว้ให้กับเราเสมอ ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพระพรให้กับพี่น้องในการทำงานตลอดทั้งวันนี้พระเจ้าอวยพรครับ
ผู้ที่รอคอยจะได้ตามพระสัญญา เชื่อฟัง ให้พระองค์นำทุกครา เรื่องราวที่ร้ายร้ายอันตรายที่เข้ามา พระองค์จะทรงคุ้มครองตัวข้า แม่น้ำลึกเท่าใด ภูเขาสูงแค่ไหน ขอเพียง มีพระองค์ที่ข้าไว้ วางใจ ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน ผู้ที่รอคอยจะได้ตามพระสัญญา เชื่อฟังให้พระองค์นำทุกครา เรื่องราวที่ร้ายร้ายอันตรายที่เข้ามา พระองค์จะทรงคุ้มครองตัวข้า แม่น้ำลึกเท่าใด ภูเขาสูงแค่ไหน ขอเพียง มีพระองค์ที่ข้าไว้ วางใจ ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน ชีวิตหรือความตาย ไม่อาจพรากข้าต่อไป สัญญาที่มีไว้ไม่เคยเปลี่ยน